ผีไม่คม จุดโทษช่วยชีวิต ลิช่ารอดแดงหวุดหวิด แมนยูไนเต็ดครับก็เสมอกับเชลซีไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ รุดฟันนิสลอยคุมอีก หนึ่ง เกมครับ โดยก่อนอันนี้ได้ความมั่นใจมานะครับในเกมคาราบาวครับครับสามารถเอาชนะเลสเตอร์ได้ ห้าสอง แต่เกมนี้ครับเจอกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับต้องบอกว่าในเกมนี้ครับโอ้โหแฟนบอลเนี่ยเข้ามา เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสิบสาม คนนะครับโดยในเกมเกมนี้ครับแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยเกือบจะโดนตั้งแต่ต้นเกมเลยเหมือนกันนะครับผมเวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยเกือบเล่นงานทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดก่อนแล้วครับแต่ว่าโชคดีที่ไม่เสียประตูกันไปนะครับโดยเกมนี้ครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ใช้เซนเตอร์เป็นลิซันโดรนะฮะคู่กับเดลิกครับขวาเป็นดาโลซ้ายเป็นนาซารีนะครับตรงกลางเป็นอูกาเต้กับกาซิมิโร่ครับส่วนแนวรุกเนี่ยแลฟฟอร์ดกานาโชบรูโน่เฟรนเดสแล้วก็ลาสวูดฮอยลุนนะครับคือต้องบอกตรงนี้ครับว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอกาสเนี่ยมันยังแบบ มีโอกาสกันฝั่งละครั้งนะแต่ว่าก็ยังทำอะไรกันไม่ได้แต่แมนยูไนเต็ดเองเนี่ยนะฮะมีโอกาสแต่ก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันนะครับคือยิงหลุดออกกรอบกันไปยิงตรงกรอบแต่ว่าก็ยังไม่ได้ประตูนะครับครึ่งแรกเนี่ยทางฝั่งของเชลซีครองบอลได้มากกว่านะครับ และก็พยงพยายามกันแต่ว่าครึ่งแรกก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับจนกระทั่งมาถึงในช่วงของครึ่งหลังครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็พอจะได้โอกาสเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังทำไม่ได้กันอยู่เหมือนกันนะอย่างที่บอกครับว่าครึ่งแรกนะมีโอกาสแบบชนสงชนเสาอะไรกันไปคือยังไม่คมพอครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยอันนี้คือปัญหานะครับว่าควรจะจบสกอร์ได้คมกว่านี้ไหมบางทีแบบมีโอกาสจอๆเดี่ยวๆแล้วยังทำไม่ได้นะครับจนกระทั่งนะครับสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยทั้งฝั่งของแมนยูไนเต็ดนะครับมาได้ประตูครับในช่วงของนาทีที่เจ็ดสิบครับแต่อันนี้ต้องชมนะการบอลของบรูโน่เฟรนเดสครับและก็จังหวะนี้เนี่ยเวสลีย์โฟฟาน่าครับโดนตักบอลข้ามหัวไปครับลาสุสฮอยลุนเนี่ยจริงๆอ่ะบอลแรกเนี่ยจับไม่ดีนะครับห่างตัวไปแต่ว่าจังหวะแต่งจะเข้าซ้ายแล้วยิงเนี่ยโรเบิร์ตซานเชสนั้นมาตะครุบครับแล้วก็เป็นการเสียจุดโทษไปครับผู้ตัดสินโรเบิร์ตโจนนะก็เป่าฟาวไปลูกนี้และคนที่ที่สังหารไม่ใช่ใครที่ไหนครับบรูโน่เฟรนเดสก็สังหารไปไม่พลาดนะครับและนี่นะครับเป็นลูกเดียวครับที่ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดนั้น สามารถทำประตูได้ครับในเกมเกมนี้เนี่ยยิงไม่ผ่านมือโรเบิร์ตซานเชสคือบางลูกก็เบาเกินไปนะครับนี่คือปัญหาอะไรครับที่ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดนั้นจะต้องแก้ไขครับเพราะว่ามีโอกาสยิงตรงกรอบเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับและก็หนึ่งในสามคือประตูจากการยิงจุดโทษครับคือควรจะทำให้คมกว่านี้ครับโดยเฉพาะอาเรฮันโดกานาโชนะฮะคือความวูบวาบมีครับแต่ว่าความคมเนี่ยควรแบบจะต้องคมมากกว่านี้หน่อยอันนี้คือสิ่งที่ต้องรีบแก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นแต่ยุคของสมัยของเอริกเทนฮากแล้วนะครับแต่ว่าจากนั้นมาครับแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับทางฝั่งเชลซีเนี่ยก็แก้เกมครับเอามาดูเอเคที่ของมูดริกลาเวียนที่ของเอนโซเฟร์นันเดสครับ แล้วก็ทางฝั่งของเชลซีนั้นได้ประตูตามตีเสมอครับ จากลูกนี้ครับคอนเนอร์เนี่ยพาวเมอร์ครับเปิดโค้งๆเข้ามาแล้วก็บอลเนี่ยลอยเข้าหน้าของมอยเซสไคเซโดครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยดีใจเพียงแค่สี่นาทีเท่านั้นไคเซโดยิงสวยมากครับวอลเล่แบบไม่จับไปที่เสาแรกลูกนี้โทษอันเดรโอนาน่าไม่ได้เลยทีเดียวนะครับคือโคพาเมอร์เนี่ยแกปฏิกิริยาไวนะคือหลบปั๊บติ๊ดนิดเดียวเลยเดียวครับเพราะถ้าโดนขาลูกนี้ยังไงก็คงเด้งออกไปแน่ๆแต่ว่าบอลนั้นไปเฉียดเฉียดแถวๆโคพาเมอร์แล้วก็เสียบเสาแรกเข้าไปเลยทีเดียวนะครับจากนั้นมาครับแมนเต็ดก็มีโอกาสนะครับแต่ก็ยังไม่คมพออย่างที่บอกครับว่ายังไงก็ไม่คมต้องแก้ไขครับแต่หนึ่งจุดเดือดหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมเกมนี้ครับต้องบอกว่าแมนเต็ดนั้นรอดอย่างหวุดหวิดคือการเข้าบอลของลิซานโดรมาร์ติเนสครับถึงขนาดว่าสองตำนานแมนเต็ดอย่างแกรี่เนวิลและรอยคีนเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห โชคดีมากๆนะที่ วี เอ อาร์ เนี่ยไม่ให้ใบแดงจังหวะที่ริซันโดนั้นไปเข้าบอลหนักใส่โคลพาลเมอร์นะครับโดยพรีเมียร์ลีกนะฮะได้ชี้แจงครับเขาบอกว่ายืนยันว่าลูกนี้ไม่ให้ใบแดงเพราะว่าเป็นการเล่นเสี่ยงแต่ไม่ใช่ฟาวล์รุนแรงครับเนวิลเนี่ยบอกว่าเมื่อคุณเข้าบอลสูงในระดับหัวเข่าโดยบอลลูกนี้เนี่ยเล่นไปแล้วผมคิดว่าลูกนี้มันคือใบแดงรอยคีนบอกว่าลิซานโดคือเด็กที่โชคดีเขาจะไม่มีความสุขที่โดนพาวเมอร์ทำให้เป็นเหมือนตัวตลกนะครับมันคือการปะทะที่ย่ำแย่แต่ลิซานโดเนี่ยไม่ได้สัมผัสใส่พาวเมอร์แบบเต็มที่และมันโดนที่ส่วนข้างของขามากกว่าแต่หากเขาโดนไล่ออกก็ไม่มีใครประท้วงอะไรเพราะเป็นจังหวะที่อันตรายจริงๆนะครับผมส่วนแฟรงค์แลมพาร์ดครับคิดว่าลูกนี้ควรใบแดงเพราะเจตนาเล่นหนักของลิซานโดนั้นเช่นเดียวกับเจมี่เรดแนปอดีตดาวเตะของลิเวอร์พูลก็บอกว่าลูกนี้ก็ควรเป็นใบแดงเช่นเดียวกันนะครับผมโอ้โหเรียกว่าจังหวะนี้รอดจริงๆครับในขณะที่ไมค์ดีนครับเห็นต่างเขาบอกว่ามันไม่มีแรงปะทะมากนักนะมันไม่ได้แย่เท่ากับที่ผมเห็นในตอนแรกหรอกมันดูเหมือนการเฉือนไปที่หัวเข่ามากกว่าไม่ได้จงใจทำร้ายคู่แข่งแต่อย่างใดนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ถือว่ารอดใบแดงหวุดหวิดนะสำหรับลิซานโดรมาร์ติเนสไปนั่นเองครับและเกมนี้แมนยูไนเต็ดก็ไม่คมเองด้วยนะครับและก็เป็นการแบ่งแต้มไปของเชลซีในเกมเกมนี้ครับ
หากคุณชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ